ตัว NANLITE PAVOTUBE 15X ตัวนี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนสีให้ดูเลยนะว่ามันเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนโหมดทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟ tube ของทาง Nanlite นะครับ ซึ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัว NanlitePAVOTUBE II 15X นะครับ ซึ่งซีรีส์ของ Tube X ตัวนี้นะครับ มีออกมาทั้งหมด 3 ขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือตัว 15X 30X แล้วก็ตัว 60X นะครับ เป็นระดับมืออาชีพไปเลยนะ ซึ่งวันนี้ตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัว PavoTube II 15X นะครับ ชุดนี้ที่ผมได้มาตัวนี้เป็นชุดแบบ 1 ตัวเป็น 15X แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,100 บาทนะครับ เป็นประกันศูนย์ COBMedia เวลาเราซื้อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2 แท่งหรือว่า 1 แท่งนะครับ เราจะได้กระเป๋าแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งดีไซน์กระเป๋าใหม่ตัวนี้นะครับ ออกมาก็เป็นแบบสีเทาแบบนี้หมดแล้วนะครับ ในซีรีส์ตัวใหม่ของทาง Nanlite เนี่ยสีกระเป๋าเขาจะออกมาเป็นสีเทาแบบนี้หมดแล้วนะครับ พอเปิดมาด้านในมันจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ เรามาดูกันที่ช่องกลางนะครับ ช่องกลางเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆมาให้นะครับ ก็จะมี user manual นะครับ มีมาให้นะ มีตัวล็อกไฟนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเกลียวเศษ1/4 มี 2 รูนะครับ สามารถที่จะเอาไปขึ้นตั้งขา C stand ก็ได้ หรือว่าติดกับขาไฟก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ต่อไฟตรงกับตัวชาร์จไฟนะครับ จะอยู่ในอะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ ถ้าเกิดใครใช้งานนานๆเนี่ยสามารถที่ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบไฟตรงได้เลย สามารถที่ใช้งานได้แบบทั้งวันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เอาไว้เกี่ยวตัวหัวท้ายของไฟนะครับ เป็นเกลียวเศษ1/4เอาไว้เกี่ยวพวกสายสลิงต่างๆ แล้วแขวนขึ้นไป อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกเรื่องของ detail ไอ้ตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ มีมาให้ 2 ตัวนะเกี่ยวหัวท้ายนะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นของไฟนะครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็น NanlitePAVOTUBE II 15X นะครับ อย่างที่บอกว่าเรื่องของการดีไซน์เนี่ยออกมาเหมือนกับตัว PavoTube II 6C เลยนะครับ เป็นไฟรุ่นที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นไฟรุ่นเล็กนะ อันนี้ 6C นะครับ ก็จะมีตัวหน้าจอ มีปุ่มปรับเปลี่ยนต่างๆ มีแบตเตอรี่ built-in นะครับ ก็การดีไซน์ต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ กับตัว PavoTube 2 6C นะครับ ตัว 30X แล้วก็ตัว 60X เนี่ย เรื่องของการออกแบบนะครับ ก็จะเหมือนตัวนี้เลยนะ หน้าๆเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต Type C มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่ม control พร้อมกับตัวหน้าจอ LED นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ผ่านตัวสวิตช์ตรงนี้ได้เลย เหมือนเราใช้ตัว NanlitePavoTube II 6C เลยนะครับ ส่วนตัวฝั่งนี้นะครับ ด้านบนนี่จะมีพอร์ตเอาไว้เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็นต่อไฟตรงแล้วก็เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเอาไว้ต่อตัว DMX นะครับ เป็นตัว control แยกต่างหากนะ ตัวนี้สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งแบบต่อบลูทูธ 2.4 จิกนะครับ ควบคุมแล้วก็ control ผ่านรีโมทนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัว DMX ได้ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับที่น่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันของทาง Nanlite เนี่ย ผมลองใช้งานนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมสามารถที่จะสั่งงานตัว Nanlite ได้เรียบร้อยแล้วนะ สามารถที่จะ dim ไฟได้ด้วยนะครับ ได้แบบครบทุกอย่างเลย สามารถทำได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เนี่ยเปลี่ยนโหมดก็ได้เป็นไฟ RGB นั่นเอง เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีผ่านตรงนี้ได้เลย เปลี่ยนค่าได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้นก่อนนะว่า ตอนนี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้คือแอปพลิเคชันของทาง Nanlite เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ผมสามารถที่จะเปลี่ยนสีของไฟ RGB ได้เลยนะครับ ตัว NanlitePavoTube 15X ตัวนี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนสีให้ดูเลยนะว่ามันเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนโหมดทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมมาสอนใช้งานเจ้าตัวแอปพลิเคชันของทาง Nanlite อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมค่อนข้างชอบมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่มีมาให้อยู่ในตัว 15x ตัวนี้ดีกว่าว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับควบคุมต่างๆ เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆ ที่มีอยู่ในตัว 15x ตัวนี้นะครับ ก็เขาจะมีปุ่มหลากหลายมาให้เราเลือกใช้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด ตรงนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ เอาไว้อัพเฟิร์มแวร์ก็ได้ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ จะมีตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆ ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์เลื่อนไปยังหัวข้อต่างๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีบวกลบนะครับ บวกลบตรงนี้ก็ใช้กับการที่เราปรับลดเพิ่มค่าต่างๆ ของหัวข้อต่างๆนะครับ เวลาเราสวิตช์มาแล้วปุ๊บ อยากได้ความสว่างมากเท่าไหร่เราก็ลบบวกอย่างนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มลบบวกแบบนี้มาให้ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกมาให้นะครับ เรากดค้างไว้แบบนี้ครับ จนหน้าจอที่เป็นรูปแม่กุญแจครับ ล็อกแบบนี้ เวลาเรากดโดนปุ่มต่างๆ เนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการปลดล็อกนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มล็อกค้างไว้แบบนี้ครับ จนแม่กุญแจนะครับคลายล็อกแบบนี้ก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะ มีมาแล้วนะครับ ปุ่มล็อกตรงนี้แล้วก็จะมีปุ่มปรับ trigger นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูโหมดในนี้นะครับ ว่ามันมีโหมดอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากโหมดแรกเลยเป็นโหมด CCT แล้วกันนะครับ โหมด CCT ตรงนี้นะครับ เป็นไฟแบบปกติสามารถที่จะ dim ไฟได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 100%แบบละเอียดทีละ 1%นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเคลวินได้นะครับ ได้เยอะมากๆเลย ไฟส้มๆแบบนี้ก็คือ 2,700 เคลวินนะครับ แล้วก็ไฟขาวมากๆเลยเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ถึง 12,000 เคลวินนะครับ นี่ขาวมากครับ แล้วคราวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับ tint ได้ด้วยนะครับ ก็คือโทนของไฟ ไฟเขียวหรือว่าไฟออกแดงๆอมม่วงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรับ tint ตัวนี้ได้นะครับลบ 100 แล้วก็บวก 100 นะครับสำหรับตัว 15x ตัวนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะปรับได้เยอะกว่าตัว PavoTube 2 6C นะครับไอตัวเล็กๆของเขาเนี่ยสามารถปรับได้แค่บวกลบ 50 เองนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถที่จะบวกลบได้ถึง 100 นะครับ โทนเขียว โทนแดงนะครับ สามารถปรับได้เลยนะ ต่อไปเป็นโหมดแบบไฟ RGB นั่นเองนะครับ โหมดไฟ RGB เนี่ยก็สามารถที่จะ dim ไฟได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 100%แบบละเอียดทีละ 1%นะครับ สามารถที่จะปรับสีไฟได้ตั้งแต่ 00 แบบนี้นะครับ จนไปถึง 359 นะครับ แบบนี้นะ ค่อนข้างที่จะโทนสีเยอะมาก เวลาปรับเนี่ยจะปรับแบบวนลูปหรือว่าจะปรับแบบย้อนกลับก็ได้นะครับ ด้วยตัวบวกลบตรงนี้นะ เราก็ปรับบวกไปก็ได้ครับ แบบนี้มันจะเปลี่ยนโทนสีไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะปรับค่า saturation ได้นะครับ ก็คือความเข้มของสีนั่นเอง ความเข้มของสีไฟนะครับ สามารถที่จะปรับได้เลยแบบนี้ครับอันนี้ก็คือโหมดที่ 2 คือโหมดไฟ RGB นะครับ ปรับไปอีกโหมดนึงครับ อันนี้คือโหมด Effect นะครับ ซึ่งตัวนี้มีเอฟเฟกมาให้ทั้งหมด 15 แบบ พวก Firework อย่างนี้นะครับ เอาไว้จำลองได้นะ ตัว 15x ตัวนี้ให้มาถึง 15 แบบนะครับ ก็จะมี Bat Bolt มี Disco อะไรอย่างนี้นะครับ ก็หลักๆที่เราเคยใช้งานกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขายัดมาถึง 15 แบบนะ ก็จะมีพวกปาปาลัสซี่อะไรอย่างนี้นะ เราก็ปรับเปลี่ยนได้เลย มีโหมดทีวีนะครับ มี Police Car นะครับ มี Storm Manual แล้วก็ Storm Auto นะครับ โอ้ เยอะแยะมากมาย ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เลือกใช้ในแต่ละงานให้เหมาะสมได้เลยนะครับ โหมดต่อไปเป็นโหมดใหม่ที่มากับตัว NanlitePavoTube II 15 30 60X นะครับ ก็คือตัวใหม่นั่นแหละ จะเป็นโหมด Pixel Effect นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดได้เลย ก็เป็นพวก Hue Loop อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรับเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ ไอตัวเก่าเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าตัวนี้มีแล้วอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าไฟสีเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนไปได้แบบค่อนข้างที่จะอิสระมากๆนะครับสำหรับตัวข้างหน้า ก็มีมาให้ทั้งหมด 8 เอฟเฟกนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยเนี่ย ก็อันนี้เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้เยอะมากขึ้นด้วยโหมดนี้นะครับ อันนี้ก็คือโหมดหลักๆที่เขามีมาให้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว NanlitePavoTube II 15X ตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆ แล้วก็มีโหมด Pixel ขึ้นมานะครับ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีgadget ตัวไหนของทาง Nanlite นะครับ มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ